ประเด็นการเมืองเผ็ดร้อนที่น่าสนใจมากห้ามพลาดห้ามเปลี่ยนช่องเลยนะคะเพราะว่ามีทั้งเรื่องของการจับขั้ว
ใช่แล้วล่ะค่ะ
แนวโน้มจะเป็นยังไง
คือแม้ว่ายังไม่มีการเลือกตั้งนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราเริ่มจะได้เห็นโพลของแต่ละสำนักที่ออกมา
ค่ะ
แล้วก็หนึ่งในโพลที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะ ถูกเอามาแชร์เยอะ แล้วก็หลายคนตั้งข้อสังเกตนั่นก็คือนิด้าโพลก่อนหน้านี้
อืม
ว่าเอ๊ะการไปสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนเนี่ยมันใช้กลุ่มตัวอย่างน้อยเกินไปไหม
ค่ะ
สำหรับการจะมาบอกว่าเขตนี้พรรคการเมืองพรรคนี้น่าจะได้สสเท่าไหร่ รวมไปถึงซุปเปอร์โพลนะคะที่อาจจะหักปากกาเซียนของโพลหลายสำนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าดูดีๆเนี่ยต้องยอมรับว่าพรรคการเมืองที่ได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งตอนนี้ก็คือพรรคเพื่อไทยแหละ
ค่ะ
แต่ว่าจะแลนสไลด์หรือเปล่าเนี่ยอันนี้อาจจะต้องกลับมาคิดอีกทีหนึ่งแล้วคำถามต่อไปก็คือถ้าพรรคเพื่อไทยไม่แลนสไลด์เนี่ยโอกาสที่จะไปจับมือข้ามขั้วตามกระแสข่าวลือเนี่ยมันพอจะเป็นไปได้หรือไม่
อืม แล้วท่าทีของนักการเมืองแต่ละคนเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้จะมาเจาะลึกกันนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปดูเรื่องต่างๆค่ะคุณผู้ชมวันนี้เบรกแรกของเรานะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนโยบายต่างๆแน่นอนว่าก่อนหน้านี้มีหลายนโยบาย
ค่ะ
ทั้งบางพรรคที่บอกว่าจะแก้หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหกบางพรรคบอกว่าจะยกเลิกการเกณฑ์ทหารซึ่งแน่นอนว่าเรื่องของการยกเลิกการเกณฑ์ทหารเนี่ยมันกระทบด้านความมั่นคง
อืม
หลายคนเลยตั้งคำถามว่าสรุปแล้วการเกณฑ์ทหารจำเป็นไหมและที่จำเป็นเนี่ยคือเพราะอะไรรวมถึงอะไรที่เป็นแจงเป็นแรงจูงใจให้นะคะเรื่องของการเกณฑ์ทหารกับการเมืองสามานค่ะคุณผู้ชมบอกเลยว่าวันนี้เผ็ดร้อนมากเพราะว่ามันเริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วงคือช่วงเดือนนี้เป็นเดือนของการเกณฑ์ทหารไงคะ
ค่ะ วันสุดท้ายนี่ก็คือ ยี่สิบ เมษายนเนาะ
ใช่วันพฤหัสที่ผ่านมา
กลางสัปดาห์
ใช่ค่ะแล้วทีนี้เนี่ยหลายคนก็มองว่าเอ๊ะการเลือกตั้งเอ้ยขออภัยค่ะที่การเกณฑ์ทหารเนี่ยหลายคนจับตาว่าแล้วมันมาเกี่ยวกับการเมืองยังไงเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ออกมาหาเสียงว่าอยากปฏิรูปทหารอยากยกเลิกการเกณฑ์ทหารต่างๆไปดูที่คนแรกค่ะคนแรกคือคุณเศรษฐานะคะก่อนหน้านี้ออกมาพูดบอกว่า
อืม
คนเนี่ยถูกบังคับให้ประกอบอาชีพที่ไม่อยากประกอบอย่างเช่นการบังคับเกณฑ์ทหารอันนี้คือช่วงแรกเลยนะ
ค่ะ
หลังจากนั้นมาก็มีกระแสว่าอ้าวแล้วลูกชายคุณเศรษฐาล่ะได้เกณฑ์ทหารไหมไปดูถัดไปค่ะด้านล่างเนี่ยจะเห็นได้ว่าคุณเศรษฐาก็ทวิตข้อความอันนี้ที่เป็นกระแสกันอยู่ก่อนหน้านี้นะที่บอกว่าลูกชายผมทั้งสองคนผ่านขั้นตอนการเกณฑ์ทหารเรียบร้อยตามเอกสารกระแสตอนนั้นก็คือคุณเศรษฐาแปะใบสดเก้ามา
ซึ่งสดเก้าเนี่ยคือทุกคนต้องมีไง
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดจะผ่านการเกณฑ์ทหารคือจะเป็นสดสี่สิบสามอันนี้ก็เป็นประเด็นไปรอบหนึ่งส่วนคุณภูมิธรรมเวชยชัยก็โพสต์ข้อความเหมือนกันนะคะโดยที่เอาแบนเนอร์มาแปะบอกว่าผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วบอกจบดราม่าเศรษฐาทวีสินลูกชายทั้งสองคนผ่านการเกณฑ์ทหารเรียบร้อยไร้ข้อครหา
ค่ะ
ทีนี้นะคะไปดูถัดไปค่ะคุณผู้ชมถัดไปนะคะอีกหนึ่งคนที่ออกมาพูดล่าสุดนี้เลยคือคุณพิธา
ค่ะ
พูดช่วง สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานี้ด้วยนะคะคุณพิธาพูดบอกว่าพวกคุณจะไปรบกับใครสมมุติมีคนมารุกรานผมก็ไม่เชื่อว่าคุณจะรบชนะด้วย มีพาดหัวข่าวบอกว่าหัวหน้าพรรคก้าวไกลสบประมาทกองทัพไทยรบกับใครก็ไม่มีวันชนะ
อันนี้จริงนะ คือคุณพิธาทราบได้ยังไงคะว่าถ้าไปรบกันเนี่ยศักยภาพของกองทัพประเทศไทยเนี่ยเราไม่มีวันที่จะชนะ อันนี้เหมือนกับว่าเป็นการดูถูกไปที่กองทัพไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าทหารอะไรก็แล้วแต่
อืม
แล้วถ้าเราพูดกันตามความจริงต้องยอมรับว่าสถานการณ์ทั่วโลกตอนนี้เนี่ย บางประเทศเนี่ยหมิ่นเหม่ที่จะเกิดสงครามกันอยู่แล้วอะ
เพราะว่าจริงๆเนี่ยเรื่องของสงคราม ระหว่างประเทศหรือว่าสงครามในโลกเราตอนนี้นะ
อืม
เรื่องของความมั่นคงถือว่าสำคัญมากถ้าตามข่าวต่างประเทศจะรู้เลยว่าแต่ละประเทศเนี่ยอย่างยูเครนยกง่ายๆที่เป็นสถานการณ์อยู่นะคะอย่างยูเครนเนี่ยถึงแม้ว่านอกเหนือจากสภาพกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์ไม่มีไม่พอแล้วนะปัญหาเรื่องของคนที่เป็นทหารในการที่จะไปสู้รบหรือว่าในการป้องกันประเทศก็ไม่พอเหมือนกัน
อืม กำลังพลน่ะเนาะ
ใช่แล้วนี่แบบว่าตอนนี้ทางฝากฝั่งสหรัฐทางฝากฝั่งยุโรปก็เริ่มที่จะลุกล้ำเข้ามาทางบริเวณเกี่ยวกับทะเลจีนใต้มาทางอินโดแปซิฟิกแล้วก็คือเริ่มใกล้มาทางช่องแคบไต้หวันมาทางฝั่งนี้แล้วนะ
ค่ะ
อันนี้คือต้องจับตาและที่ใกล้บ้านเราสุดเลยก็คือเวียดนาม
อืม
เวียดนามเนี่ยมีการซื้ออาวุธกับทางสหรัฐก็จริงเพราะว่าอยากให้มาปรามจีนแต่จีนก็ใช้น้ำเย็นเข้าลูบเพราะว่าจีนก็มาทำการเศรษฐกิจอะไรด้วยกับทางเวียดนามไว้อันนี้ก็ถือว่าใกล้บ้านแต่ถามว่าตามแนวชายแดนเราล่ะที่พี่ๆทหารลาดตระเวนกันอยู่อะค่ะอันนี้ก็ถือว่าช่วยตั้งแต่สกัดเรื่องของโควิดแล้วเนาะการคนเข้าเมืองเรื่องความมั่นคงไหนจะสถานการณ์ในเมียนมาที่มีแบบว่าเขตชายแดนติดกับเราอีกอย่างเงี้ยในในเมียนมาตอนนี้ก็ยังมีการสู้รบกันอยู่
อืม ใช่
เนี่ยอันนี้คือเป็นหนึ่งในปัจจัยทีนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือวันที่คุณพิธาพูดหลายคนตั้งคำถามว่าที่มีการโค้ดคำพูดออกมาเนี่ยคุณพิธาพูดจริงหรือเปล่าไปฟังชัดๆจากคลิปนี้ค่ะ
คนมาลุกลานคนเพราะคุณจะไปรบกับใครสมมติจะมีคนมาลุกลานคนผมก็ไม่เชื่อว่าคุณจะรบชนะด้วย แล้วอีกอย่างนี้ตอนนี้มันเป็นเรื่องของอาวุธ ไอ้ประเทศที่มันอยู่ใกล้ๆกันที่มันเคยทะเลาะกันมันไม่ทะเลาะกันแล้ว ทุกวันนี้ลดกองทัพได้ลดกองทัพได้บางประเทศไม่ต้องมีกองทัพก็ด้วยซ้ำไปถ้าผู้นำฉลาดพอ
ก็พูดจริงนะ
เออ อืมบอกว่ารบไปก็ไม่มีวันชนะแล้วบอกว่าไม่จำเป็นต้องมีทหารก็ได้ถ้าผู้นำฉลาดพออันนี้หลายคนเลยบอกว่าโหนี่คือคำพูดจากคุณพิธาจริงๆเหรอเนี่ย
ค่ะ คือดิฉันก็เริ่มไม่แน่ใจนะคะว่าถ้าเรามีผู้นำที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยเราจะฉลาดพอหรือเปล่า
เออ
กับนโยบายเกี่ยวกับการทหารแบบที่คุณพิธากำลังหาเสียงอันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นนโยบายเพื่อหวังผลการเมืองก่อนการเลือกตั้ง
เพราะว่ามันจะเป็นการอิงจากกลุ่มของ New Voter ด้วยที่เป็นกลุ่มของเด็กๆที่เริ่มเข้าสู่เกณฑ์ของช่วงการเกณฑ์ทหารเนาะแต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมมีเหตุผลจากฟากฝั่งของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะว่าแท้จริงแล้วทำไมถึงยังต้องมีการเกณฑ์ทหารค่ะ
วินัยในสังคมมันอยู่กันไม่ได้หรอกนะเพราะหน้ามันจะวุ่นวาย อีกเรื่องก็คือเรื่องการฝึกวิชาชีพทหารก่อนปลด วันนี้แล้วก็อีกอันก็คือเรื่องของการ ให้สิทธิในการที่สมัครเป็นในสิบต่อ นะก็มีผู้สนใจมากยิ่งขึ้นมาตามลำดับนะเพราะวันนี้ก็ทุกคนก็มีความภาคภูมิใจเมื่อเข้ามาแล้วก็รู้ว่าเขาฝึกทหารแล้วเขาได้อะไรกลับไปนะถ้าเราไม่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 มีเลยเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่มีประเทศไหนเขาไม่มีทหารหรอก
อืมนี่อันนี้ก็คือบอกว่ามีการเพิ่มเกี่ยวกับสวัสดิการเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิ์ต่างๆให้กับทหารเกณฑ์เป็นจำนวนมากนะคะทีนี้ไปดูค่ะคุณผู้ชมว่าสิทธิ์ของทหารเกณฑ์ที่เป็นทหารเข้าไปแล้วเนี่ยจะได้อะไรบ้างสำหรับสิทธิของกำลังพล
ก็มีตั้งแต่เงินเดือน ค่าครองชีพ เบี้ยเลี้ยง
อืม
แล้วก็ยังมีโควต้าในการสอบนักเรียนนายสิบทหารบกด้วยนะพัฒนาขึ้นไปเป็นนักเรียนนายร้อย
ค่ะ
การศึกษานอกระบบ ประกันชีวิต ฝึกอบรมวิชาชีพ รวมไปถึงสิทธิการรักษาพยาบาลด้วย
อันนี้คือสำหรับการตรวจเลือกทหารปีนี้นะทีนี้ไปดูถัดไปค่ะถัดไปคือเรื่องของเงินเดือนเงินเดือนเนี่ยประมาณ
อืม ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนหากค่าประกอบเลี้ยงรายวันแล้วก็ถ้าเกิดว่าคนที่ไปอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าไปเป็นเจ้าหน้าที่ราชการสนามเนี่ยก็จะมีค่าตอบแทนเบี้ยเลี้ยงสนามเบี้ยเลี้ยงเสี่ยงภัยรายเดือนเพิ่มให้ด้วยถัดไปค่ะ การฝึกอบรมทักษะ
พวกตัดผงตัดผมเลื่อยไม้งานช่าง
ใช่
คือจะมีการฝึกให้กับทหารที่เขาสนใจไงว่าโอเคหลังจากที่ปลดประจำการไปแล้วเนี่ยก็มีทักษะติดตัว
อืม
เออก็เลิศอยู่นะ
ไปหาเลี้ยงชีพได้ถัดไปค่ะ สิทธิการรักษาพยาบาลถ้าเจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุสามารถรักษาได้ในโรงพยาบาลสังกัดทบเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดเสียชีวิตล่ะ
อืม
เสียชีวิตระหว่างประจำการอันนี้ก็จะมีเงินสินไหมทดแทนในการประกันชีวิตพิทักษ์พลให้ด้วยเนี่ยค่ะถัดไปนะคะ ระหว่างประจำการมีโควต้าสอบนักเรียนนายสิบทหารบกอันนี้หลายคนสนใจเพราะว่าทหารกองประจำการจะได้สิทธิ์ถึง
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รับสมัครพลเรือนที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อ
ถัดไปืค่ะนอกจากนักเรียนนายสิบทหารบกแล้วยังได้สิทธิ์ในการสอบบรรจุเป็นทหารอาสาในตำแหน่งต่างๆที่เปิดรับสมัครด้วยทั้งนายทหารสัญญาบัตรนายทหารประทวนเป็นสัญญาจ้างคราวละสี่ปีต่อได้อีกไม่เกินสี่ปีคือรวมแล้วเนี่ยจ้างไม่เกินแปดปี
ม อืม
ถัดไปค่ะ หลังปลดประจำการมีคะแนนพิเศษให้นะคะถ้าเกิดว่าอยากสอบเป็นข้าราชการของทบในตำแหน่งต่างๆ
ค่ะ
สอบทหารกองหนุนเป็นนายทหารสัญญาบัตรอันนี้คือของกองยุทธศึกษาของทบ ปีละหนึ่งครั้งสอบนายสอบทหารกองหนุนเป็นนายทหารประทวนอันนี้ก็เปิดเป็นระยะอันนี้คือหลังปลดประจำการมีคะแนนพิเศษให้ถัดไปไปดูค่ะ
อืม
ไปดูถัดไปนะคะนี่ บางคนบอกว่าจบปริญญาหรือบางคนเป็นพระ ก็มาร่วมสมัครเป็นทหารด้วย คือจะบอกว่าแรงจูงใจเนี่ยนอกเหนือจากที่บอกไปนะ ยังมีบริษัทเอกชน เครือยักษ์ใหญ่ ซี พี เครือเจริญโภคภัณฑ์ แล้วก็อีกหลายบริษัทที่บอกว่าจบมารับเป็นพนักงานเลยก็มี
ที่เกณฑ์ทหารเรียบร้อยแล้วอะนะอ๋อ
ใช่หลังปลดประจำการออกมานะคะ
ค่ะ
นี่อันนี้หลายคนแซวกันเยอะ จบปริญญาหรือเป็นพระก็มาสมัครเป็นทหารคนแซวเรื่องภาพของเนติวิทย์ไง
อ๋อ
เออที่บอกว่าเป็นพระอยู่นะเลยไม่ได้มาเกณฑ์ทหาร
ค่ะ
ทีนี้ไปดูยอดของการสมัครเข้ามากันบ้างค่ะคุณผู้ชม ยอดของการสมัครเข้ามานะคะ คุณสมบัติผู้ที่เข้ารับการตรวจเลือกทหารตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบสอง เมษายนนะคะ จบปจบปตรีสมัครเป็นทหารโดยไม่ใช้สิทธิ์ลดวันรับราชการ ยี่สิบสอง คน
อืม
จบปตรีจับฉลากได้ใบแดงโดยไม่ใช้สิทธิ์ลดวันรับราชการเหมือนกัน สิบเก้า คน
ค่ะ
แล้วก็จบปโทสมัครเป็นทหารอีก ยี่สิบสาม คน ส่วนฝั่งนี้ค่ะ พระภิกษุที่ได้รับการยกเว้นแต่ไม่ขอใช้สิทธิ์ ขอสมัครเป็นทหารอีก ยี่สิบเจ็ด คน มีสมณศักดิ์ หก รูป สำเร็จนักธรรมตรี หนึ่ง รูป นักธรรมโท หนึ่ง รูป นักธรรมเอก สิบหก รูป แล้วก็เปรียญธรรมอีก สาม รูป เยอะมากนะคะ
เยอะมาก
ทีนี้ไปดูถัดไปค่ะคุณผู้ชม ถัดไปนะคะจะเป็นสรุปผลการตรวจเลือกทหารกองประจำการ คือจะเป็นยอด หนึ่งถึงสิบหก เมษายนก่อน เพราะว่าถึงสิ้นสุด ยี่สิบ เมษายนเนี่ยยังไม่มีรายงานออกมา
อันนี้คือปีนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สรุปก็คือมีผู้ที่เข้าร่วมการตรวจคัดเลือกทั้งหมดนะคะท่านผู้ชมคะตัวเลขด้านนู้นเลย สี่แสนแปดหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบเก้า คนมีผู้ผ่อนผัน หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบเอ็ด คนมาจับสลากใบดำใบแดงอะค่ะที่ไปลุ้นกันหัวใจจะวายอะนะ
อืม ค่ะ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนนะคะแล้วก็รวมผู้สมัครทั้งหมดเนี่ย สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย คนนะ
อันนี้คือถึงวันที่ สิบหกเพราะว่ายอดรวมมาจนถึงวันที่
อ๋อ
ยี่สิบ บอกว่าทะลุ สามหมื่น นะคะ
อันนี้คือสมัครใจนะคะ
สมัครเข้ามาเลย
โอ้โห
เยอะมากส่วน
อืม
ยอดผู้สมัครแต่ละอำเภอค่ะ ที่บอกว่าเปิดปุ๊บ สมัครเกินจำนวนมา แปด แห่งนะคะมีที่อำเภอปรัก
ค่ะ
ที่อำเภอปากเกร็ด อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี มีที่อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล นะคะ มีที่อำเภอหาดใหญ่ อำเภอเทพาที่สงขลา แล้วก็อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร
ไหนใครบอกว่าชายไทยไม่อยากเป็นทหารอันนี้ต้องยอมรับว่ามันอาจจะมีความคิดไม่เหมือนกันนะคะดังนั้นเนี่ยการจะใช้นโยบายเกณฑ์ทหารมาโจมตีทางการเมืองเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็ดูดีๆมันใกล้เลือกตั้งไง
ค่ะ อืม ใช่ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะช่วงนี้ ทีนี้ไปดูถัดไปค่ะคุณผู้ชม อันนี้เนี่ยคือยอดของผู้สมัครทหารกองประจำการนะคะ เราให้ดูเลยว่าแผนการที่มีการวางไว้เป็นอย่างไรก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้าง ทางฝั่งคุณอุบลรัตน์ยอดผู้สมัครย้อนหลังเป็นยังไงคะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองคนค่ะส่วนอันนี้ปี
อืม
หกห้า ปีที่แล้ว
ค่ะ
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คน แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันนี้ยอดนะวันที่ สิบหก เมษายนนะ แต่ว่าล่าสุดอัปเดตนะน่าจะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
สามหมื่น คนแล้ว
เออส่วนการคาดการณ์ ห้า ปีข้างหน้าฝั่งนี้นะคะ ปี หกเจ็ด จะมีการสมัครออนไลน์ หนึ่งหมื่นสองพัน คนใช่ไหมคะ ร้องขอวันเลือกตรวจเลือกอีก สามหมื่นสามพัน ก็คือเพิ่มขึ้นมาในทุกๆปี ถ้าเกิดสังเกตดูรายปีนะคะ ปี หกเจ็ด จะเหลือใบแดงที่ สองหมื่นสามพัน ใบ ปี หกแปด มีการสมัครทางออนไลน์ มีการร้องขอวันที่คัดเลือกจะเหลือที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ส่วนปี หกเก้า รวมมาแล้วจะเหลือที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ไล่ลงมาค่ะ จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จะเห็นเลยว่าถ้ามีพลทหารออนไลน์ที่สมัครกันเข้ามาก่อน แล้วก็มาร้องขอวันที่ตรวจคัดเลือก จะทำให้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ยอดของใบดำใบแดงเนี่ย ยอดของใบแดงจะเหลือเป็นศูนย์นะคะ ซึ่งก็หมายความว่าไม่ต้องจับแล้ว
อืม
ก็คือมีการสมัครเข้ามาเต็ม
คือ คือถ้าเราลองคิดตามการหาเสียงของพรรคการเมืองที่บอกว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลจะยกเลิกการเกณฑ์ทหารทันที ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้ด้วยความเคารพนะมันไม่มีทางเป็นไปได้
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราดูตามนี้ก็จะเห็นได้ว่าสัดส่วนของการเกณฑ์ทหารที่ไปจับใบดำใบแดงเนี่ยมันลดลงอย่างต่อเนื่องทุกปีอยู่แล้ว
ใช่
และถ้าเป็นไปตามเกณฑ์นี้ซึ่งมีสิทธิ์เป็นไปได้นะคะเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยจะเห็นได้ว่าจำนวนผู้สมัครเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างปีนี้อาจจะเห็นว่า สองหมื่นห้าพัน แต่ว่าอันนี้เป็นตัวเลขเมื่อวันที่สิบหกไง
ยังไม่ถึงวันสุดท้าย
ยังไม่ถึงวันสุดท้ายแต่ถ้าเป็นตัวเลขวันที่
อืม
ยี่สิบ เมษายนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าคนจะเห็นได้ว่าสัดส่วนคนที่เขาสมัครเนี่ยพอมันเยอะขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
คนที่จะไปจับใบดำใบแดงเนี่ยหรือว่าไปเกณฑ์ทหารเนี่ยมันก็จะค่อยๆลดลงอย่างต่อเนื่องเพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลาเท่านั้นเอง
ใช่ แล้วก็มีการเพิ่มทั้งสิทธิประโยชน์ ทั้งเรื่องของสวัสดิการต่างๆ ให้ที่จูงใจ รวมถึงบางคนบอกว่าอยากสมัครเป็นข้าราชการทหาร อยากเป็นทหาร
ค่ะ
อยากเป็นนายสิบ หรือว่าในอนาคตจะได้สอบถึงขั้นเป็นนายร้อยเลยก็มีอันนี้ก็เป็นหนึ่งแรงจูงใจนะคะ
ใช่ ค่ะก็จะเห็นได้ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายที่พรรคการเมืองนั้นใช้ในการหาเสียงแล้วก็จะเห็นได้ว่าใช้นโยบายตรงนี้แหละในการโจมตีพรรคที่เป็นคู่แข่งทางการเมืองนะคะช่วงนี้เราจะเห็นอะไรแบบนี้บ่อยๆเรื่องของนโยบายที่ปาดกันไปปาดกันมา
ค่ะ แต่ถ้าเกิดดู Top News ของเราเนี่ยจะได้เห็นข้อมูลที่จริงและเจาะลึกในทุกมิตินะ
ถูกต้องค่ะ